ยูเครนก็เลยต้องหันมาพึ่งเครื่องยิงลูกจรวดแบบแวมไพร์ ก็ทำการซันโวไปยังพื้นที่เบโกรอดจนทำให้เมืองเนี่ยก็ต้องเกิดความเสียหาย สิ่งที่มันตามมาอะไรรู้ไหมฮะ พลเมืองนะครับประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะครับที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนเบโกรอด จะต้องทำการอพยพจากเมืองครับเพราะหวั่นเกรงเรื่องของภัยสงครามที่มันกำลังจะตามมา ในช่วงเวลานั้นครับก็มีผู้พบเห็นว่า เครื่องยิงลูกจรวดหลายลำกล้องแวมไพร์นั้น ยิงเข้าถล่มเมืองนะครับหลายครั้งอย่างรวดเร็ว จนทำให้บ้านเรือนประชาชนเนี่ยต้องได้รับความเสียหายยังไม่พอครับ บางทีพวกยานพาหนะต่างๆที่ แล่นอยู่บนถนนก็ต้องถูกโจมตีด้วยเช่นเดียวกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในยูเครนและรัสเซียนำมาเสนอกันต่อครับข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ฝั่งยูเครนนั้นทำการตอบโต้กับรัสเซีย นั่นก็คือการพยายามครับที่จะทำการบุกอีกแคว้นหนึ่งของรัสเซีย แคว้นเบโกรอดครับแคว้นตรงเนี้ยมันมีการถูกโจมตีตั้งแต่ในช่วงต้นสงคราม ในช่วงเวลานั้นครับยูเครนนั้นได้ทำการส่งโดรนเข้ามาหรือแม้แต่การยิงขีปนาวุธในทางยุทธวิธีเข้ามา แต่ผลิตในโซเวียตนะครับไม่ได้มีการผลิตในสหรัฐในช่วงต้นๆเนี่ย ยูเครนจึงได้ทำการยิงขีปนาวุธเข้าใส่ คลังน้ำมันที่แคว้นเบโกรอด จนก่อเกิดความเสียหาย แล้วยูเครนก็มีความเชื่อมั่นกันว่าที่แคว้นเบโกรอดเนี่ยครับจะกลายเป็น supply ในการที่จะส่งพวกกำลังบำรุงทั้งหลายมายังพื้นที่แนวหน้าของสงคราม ในช่วงต้นนั้นยูเครนก็เลยต้องมีการเปิดปฏิบัติการข้ามพรมแดนเข้าไป แต่จะยังไม่ได้มีการส่งฐานครับ แต่ว่ามาในงวดนี้ครับยูเครนเนี่ยก็ถือว่าทำการลุกอย่างหนักเพื่อต้องการบุกยึดดินแดนรัสเซียอีกหนึ่งแห่งก็คือที่แคว้น เบโกรอดนั่นเอง ทีนี้ภาพล่าสุดนั้นก็มีการปรากฏว่า ยูเครนนะครับได้มีการนำเครื่องยิงลูกจรวดหลายลำกล้องรุ่นแวมไพร์ ทำการโจมตีพื้นที่เมืองเบโกรอดจนได้รับความเสียหาย จนถึงณขณะนี้ครับ ยูเครนก็มีความพยายามครับที่จะทำการบุกรัสเซียเป็นครั้งที่สอง แต่ว่าการโจมตีที่มาจากฝั่งยูเครนต่อรัสเซียนั้นรู้สึกว่า มันเป็นการโจมตีที่ย่ามใจนะครับไม่เหมือนกับในช่วงต้นสงครามเพราะว่าในช่วงเวลานั้นครับยูเครนเนี่ยก็มักจะถูกคำขู่ มาจากรัสเซียหรือว่าหวั่นเกรงอำนาจอิทธิพลของความเป็นมหาอำนาจของรัสเซียครับก็เนื่องมาจากว่ารัสเซียนั้นมีอาวุธที่มากกว่า แล้วก็มีเรื่องของนุกแต่ท่านผู้ชมครับสงครามมันผ่านไปเกือบ สองปีกว่าแล้วครับทำให้ยูเครนเนี่ยรู้สึกมีความฮึกเหิมอย่างมากขึ้นครับ เมื่อก่อนนั้นเป็นฝ่ายที่จะตั้งรับนะครับแต่ว่ามาในช่วงเวลานี้อยากจะบุกมั่งครับถึงแม้ว่ามีกำลังพลที่น้อยกว่า แต่ยูเครนก็มีความมั่นใจนะครับในกำลังพลของตนเองว่ามีประสบการณ์ และมีอุดมการณ์ที่มีความแน่วแน่น รวมถึงมีข่าวกรองที่ดี และมีอาวุธที่ดีนะครับที่จะคอย support พวกเขาก็เลยต้องวางแผนการใหม่ นั่นก็คือการบุกดินแดนรัสเซียเพิ่มเติม ประเด็นตรงนี้ผมมักจะมีการกล่าวอยู่เสมอว่ามันเป็นการแลกกันระหว่างศึกชิงเมือง ปูตินก็บุกพื้นที่โดเนตอย่างหนัก ในขณะที่ปูตินก็บอกว่าพื้นที่แคว้นโดเนตนั้นก็มีกำลังพลของยูเครนไม่มาก พวกเขาก็ต้องการจะเอามาให้ได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันครับ การบุกของยูเครนที่แคว้นเคิร์สเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ทหารรัสเซียถูกลากมาจากพื้นที่อื่นๆ ก็มาตรึงกำลังไว้ที่นี่ แต่ทีนี้ครับ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่แคว้นเคิร์สเนี่ยมองได้ว่าอาจจะเกิดทางตันอยู่บ้างครับ เพราะว่าการลุกคืบเนี่ยมันไปทีละนิดทีละหน่อย เหมือนถูกบล็อกเอาไว้ ก็เลยเป็นเหตุทำให้ยูเครนนั้นต้องทำการเปิดสมรภูมิที่สองเพิ่มเติม นั่นก็คือที่แคว้นเบโกรอด เราเห็นภาพความมุ่งมั่นของกองทัพยูเครนครับว่าเขาเนี่ยอยากจะเอาแคว้นเบโกรอดให้ได้ ดูได้จากการโจมตีในแนวหลังมาอย่างแนวหน้า ถ้าหากว่าเป็นที่แคว้นเคิร์สครับตรงนั้นเนี่ยก็จะมีการใช้เรื่องของลูกจรวดและลำกล้อง เอ็ม หนึ่งสี่สอง ที่ผลิตในอเมริกา แต่ก็ถูกจำกัดการใช้งาน ยูเครนก็เลยต้องหันมาพึ่งเครื่องยิงลูกจรวดแบบแวมไพร์ ก็ทำการซันโวไปยังพื้นที่เบโกรอด จนทำให้เมืองเนี่ยก็ต้องเกิดความเสียหาย สิ่งที่มันตามมาอะไรรู้ไหมฮะ พลเมืองนะครับประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะครับที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนเบโกรอด จะต้องทำการอพยพจากเมืองครับ เพราะหวั่นเกรงเรื่องของภัยสงครามที่มันกำลังจะตามมา ในช่วงเวลานั้นครับก็มีผู้พบเห็นว่าเครื่องยิงลูกจรวดและลำกล้องแวมไพร์นั้น ยิงเข้าถล่มเมืองนะครับหลายครั้งอย่างรวดเร็ว จนทำให้บ้านเรือนประชาชนเนี่ยต้องได้รับความเสียหายยังไม่พอครับ บางทีพวกยานพาหนะต่างๆที่แล่นอยู่บนถนนก็ต้องถูกโจมตีด้วยเช่นเดียวกัน ในพื้นที่ของเมืองเบโกรอดนั้นก็มีเจ้าที่คนหนึ่งนะครับออกมารายงานว่าทหารรัสเซียเนี่ยขาดวินัยอย่างหนัก แทนที่จะมีการเข้ามาปกป้องเมือง หรือว่าช่วยประชาชนในการอพยพ แต่กลับกลายเป็นว่ามีการเข้ามาลักทรัพย์สินของประชาชน จนถูกตำหนิว่าทหารรัสเซียบางส่วนนะครับแตกแถวเป็นทหารที่นอกแถวนะครับขาดซึ่งวินัย ไม่มีวินัยในการรบนะครับ แถมยังมาเบียดเบียนประชาชนอีก จนทำให้ผู้ว่าการแคว้นเบโกรอดนั้นได้มีการประกาศให้ประชาชนนั้นจะต้องทำการหลบอยู่ในที่ปลอดภัย อาจจะหลบในหลุมหลบภัยก็ได้ หรืออาจจะมีการย้ายไปยังพื้นที่อื่นๆ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามนะครับ ผู้ว่าการเนี่ยก็ได้มีการออกมากล่าวว่า ขอให้ประชาชนเนี่ยนะครับลงไปชั้นใต้ดิน ถ้าหากว่ามีสัญญาณที่ปลอดภัยแล้วก็จะสามารถ ขึ้นมาได้ครับ ประชาชนบางส่วนเนี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่น กว่าคนต้องได้รับการอพยพ ออกจากดินแดนที่มีพรมแดนติดกันระหว่างยูเครนและรัสเซีย ทีนี้มันก็ได้รับกระแสข่าวว่า ยูเครนนั้นได้มีการเติมทหารระดับกองร้อยก่อน แต่เดิมนั้นอาจจะน้อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังพลเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นนะ ประมาณ ห้าร้อย นาย แล้วก็มองว่ากำลังพลเหล่านี้น่าจะเป็นทหารหัวกะทิ หรือว่าเป็นหน่วยรบพิเศษนะครับ ก็กำลังเข้าตีจุดชายแดนของรัสเซียให้แตก แต่ว่าในเรื่องนี้ก็ไม่ง่ายครับ รัสเซียเนี่ยก็สามารถที่จะคุมเกมแล้วก็ ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ แต่กระนั้นเองครับรายงานที่มาจากกระทรวงกลาโหมรัสเซียก็บอกว่าสถานการณ์บริเวณชายแดนเนี่ยก็ถือว่ายังยากลำบาก แต่ก็สามารถควบคุมได้ครับ กองทัพรัสเซียนั้นก็ดำเนินการตามแผนการที่วางไว้ เพื่อต้องการให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นอยู่ในความสงบ แต่ว่ารายงานที่มาจากฝั่งยูเครนก็บอกว่าการต่อสู้บริเวณพรมแดนนั้นค่อนข้างที่จะสิ้นหวังนะ ในแง่ของทหารปูติน คือทหารเหล่านี้ไม่ค่อยมีขวัญกำลังใจมากนักครับ แตกต่างจากทหารยูเครนที่มีอุดมการณ์ที่แรงกล้าครับ ฐานของปูตินเนี่ยดูแล้วว่าไม่อยากจะรบเท่าไหร่นะครับ ก็เนื่องมาจากว่าภายในเนี่ยมันก็เป็นเหมือนผลไม้ที่หนอนเจาะ เน่าเฟะนะครับ เกิดการคอร์รัปชันกันภายในองค์กรของตนเองนะครับ ไหนจะทหารเนี่ยก็ขาดระเบียบวินัย ทหารรัสเซียมากก็จริงนะครับ แต่ว่าขาดประสบการณ์แตกต่างจากทหารของยูเครนครับที่น้อยกว่าแต่มีประสบการณ์ที่สูงกว่า จนมาถึงณขณะนี้ครับก็มีข่าวลือที่แพร่สะพัดออกมาว่า ยูเครนนั้นก็มีการเปิดฉากไปโจมตีพื้นที่เบโกรอดประมาณ สอง แห่ง พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเกิดขึ้นที่เมืองเนโคเตเยปกา และก็อีกที่หนึ่งก็คือที่เมืองเชบิคิโนครับ สองพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย มันมีการส่งทหารนะครับแยกออกจากกันเข้าไป เพื่อทำการเข้าตีในแต่ละพื้นที่ แล้วก็ได้รับรายงานว่ามันมีรถหุ้มเกราะที่มาจากฝั่งของยูเครนประมาณ แปด คันนะครับ ก็มีความพยายามที่จะบุก อย่างหนักต่อดินแดนของรัสเซีย แต่ว่ากองทัพรัสเซียนั้นก็ยังคงสามารถที่จะทำการต้านทานเอาไว้ได้ เนื่องจากว่าพวกเขามีกำลังพลที่มากกว่านั่นเองครับ และในขณะเดียวกันผู้บัญชาการทหารของยูเครนก็ได้มีการกล่าวว่าณขณะนี้ครับ พวกเขาสามารถทำการไปควบคุมดินแดน ได้อีก ห้าร้อย ตารางกิโลเมตรเพิ่มเติมครับ